เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Camry ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
รถ Toyota Camry สองจุดศูนย์ เช็คการทำงานหลังซ่อมนะครับ คันนี้เราเติมน้ำยาแอร์เคลียร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นให้นะครับ ในวันที่กระแสน้ำยาแอร์ปรับราคาสูง นะครับ จีนลดกำลังการผลิตแต่เราเลือกใช้น้ำยาแอร์ญี่ปุ่นให้นะ เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานระบบแอร์ครับในรถเย็นได้กี่องศานะครับระบบแอร์ทำงานเป็นยังไงมั่งนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ รถเข้าเปลี่ยนตู้แอร์ตอนเลขไมล์นะครับ แปดสี่หกแปดสี่ แปดหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตรนะ ค่าความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะครับ ตรวจเช็คการทำงานระบบแอร์ในรถนะครับตอนบ่ายโมงยี่สิบเอ็ดนาทีครับ ไฟหรี่ทำงานนะครับ ไฟหรี่ออกนะครับ ปกติทุกอย่าง เพิ่มแสงนาฬิกาเปิดไฟหรี่ก็ลดนะครับ ไฟหรี่คันเกียร์ออกนะครับ ที่คอนโซลเกียร์ก็ออกครบ ไฟหรี่นะปัดก็ drop ปกติทุกอย่างนะครับ
Release Notes ซึ่ง Release Note ก็คือพิมพ์บอกว่า
เช็ควิทยุก็ทำงานปกตินะครับ
ถ้าใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเวอร์ชันนี้มีอะไรใหม่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ
เช็คค่าความเย็นภายในรถนะครับ ติดเครื่องฟรีเครื่องอยู่นะตอนนี้ก็ เปิดพัดลมที่ speed ห้า ในรถตอนนี้เย็นอยู่ หนึ่งจุดเก้า องศากับ หนึ่งจุดแปด นะฮะ อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้ก็อยู่ สิบสามถึงสิบหก องศานะครับ ปรับเย็นจัดเลยนะวันนี้ ซ้ายขวาใกล้เคียงกันนะครับ หนึ่ง จุดเก้า กับ หนึ่งจุดแปด องศา เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานคอมแอร์ครับ Toyota Camry หลังจากที่เราเปลี่ยนชุดตู้แอร์นะครับที่ รั่วนะตู้แอร์รั่วมีแต่คราบขี้เกลือนะแล้วก็ โดยใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซ่ให้นะฮะ นะครับคืนค่าความเย็นได้ เย็นฉ่ำเย็นไวนะฮะแล้วก็เป็นมาตรฐานติดตั้งจากโรงงาน เราก็เติมน้ำยาแอร์ของเคลียร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นให้นะฮะ น้ำมันคอมก็เลือกใช้ตรงตามสเปคนะฮะ เอ็น ดี Oil แปดนะครับตรงตามสเปคเลย เอ็น ดี Oil แปดนะครับตรงตามสเปคครับ เติมน้ำยาแอร์ให้เต็มตามสเปคนะครับ แอร์ตัดพัดลมหยุดนะครับ ก็เป็นการสั่งหยุด ของระบบแอร์นะฮะ นะฮะ ระบบทำงานของมันนะครับ คอมแอร์ Toyota ACV ก็จะเป็นระบบ control valve ไฟฟ้านะฮะแต่นั้นไม่มีคลัตช์แม่เหล็กก็ไม่ได้ตัดต่อมีเสียงดังอะไรนะฮะ เปลี่ยนชุดลูกยาง O-ring เข้าออกคอมให้เรียบร้อยนะฮะ เช็คดูการรั่วซึมของท่อฮีตเตอร์ก็แห้งสนิทนะครับปกติทุกอย่าง รถประกอบตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยนะฮะเติมน้ำยาได้ความเย็น เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดแล้วก็เช็คความเรียบร้อยนะฮะสามารถส่งงานได้ทันเวลาแน่นอน นะครับเดี๋ยวรอ เช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งครับ
เช็คความเรียบร้อยของรถ Toyota Camry นะคะ เช็คความเรียบร้อยนะคะ ไฟเลี้ยวด้านขวาออกนะคะ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายออกนะคะ ไฟสูงออกนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว แปดสี่หกแปดสี่ นะคะ หรือ แปดหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราลองเร่งเครื่องดูนะคะ เร่งเครื่องได้ปกตินะคะ เข็มไม่สั่นนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถนะคะ อยู่ที่ หก องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สิบหก องศาถึง สิบเจ็ด องศานะคะ เราเทสกันนะคะ ก็คือเปิดอุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ สิบเก้า องศาทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็เปิดพัดลมที่สปีดที่ ห้า นะคะ เมื่อเช้านะคะ เราที่เราลองเทสกันก็คือเปิดความเย็นสุดนะคะ จนถึงโลนะคะ ก็ได้ความเย็นที่ สองถึงหนึ่ง องศานะคะ ก็ถือว่าทำความเย็นได้ดีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังทำความเย็นได้ดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเช็ควิทยุดูกันนะคะ ลดเสียงได้ปกติ เพิ่มเสียงได้ปกตินะคะ เปลี่ยนช่องได้ เปลี่ยนคลื่นได้นะคะ ปกตินะคะ ประกอบคอนโซลเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Camry นะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาให้ทั้งสองจุดเรียบร้อยนะคะ เสียงเครื่องยนต์ก็ทำงานปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ ล้างคราบน้ำมันให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดแผงกันนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะคะ จะเห็นนะคะว่าน้ำที่ออกมานะคะ ก็ค่อนข้างดำนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คน้ำหม้อน้ำกันนะคะ น้ำเต็มนะคะ เช็คให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ น้ำหม้อพักก็เต็มนะคะ ส่งงานรถ Toyota Camry Hybrid นะคะ แล้วก็รับงาน Camry สองจุดศูนย์ นะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว แปดสี่หกแปดสี่ นะคะ หรือ แปดหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราลองเช็ค speed พัดลมดูนะคะ พัดลมออกครบทุก speed นะคะ รถ Toyota Camry นะคะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศานะคะ ตอนนี้ปิดตัว เอ ซี อยู่นะคะ เปิด เอ ซี แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไป test ภายในระบบกันนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเก้า กับ ยี่สิบสี่ นะคะ ภายในรถนะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศานะคะ ลงมาแล้วนะคะ ลงมาที่ ยี่สิบแปด นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ลงมาที่ ยี่สิบ นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิลงมาที่ สิบสี่ เท่ากันแล้วนะคะ เช็ค speed สองนะคะ พัดลม speed สองทำงานนะคะ พัดลม speed สองสั่งงานที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ
เมื่อแอร์เปลี่ยนอะไรเราเติมน้ำยาแอร์ น้ำยาร้อนอย่างที่ทำงาน
พัดลม speed สองตัดนะคะ
และกลับมาที่สลับ สวิตช์ปล่อยน้ำยาเปลี่ยนสวิตช์ ทำงานให้มันเสียเวลาที่สุดวันนี้อะไรที่เราเช็คได้เช็คก่อน แอร์ไม่มีน้ำยาเติมน้ำยาเข้าไปในระบบแอร์เย็นเช็คดูสายน้ำยานะครับ จบวันนี้เราก็เหลืออย่างเดียวก็คือหารั่วให้เจอ หารั่วให้เจอแล้วก็เปลี่ยน
อุณหภูมิภายในรถนะคะ ก็ลงมาที่ เก้าถึงแปด องศาเลยนะคะ
หาตรงไหนบ้าง นะ
เสียงการทำงานคอมแอร์ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ พัดลมไฟฟ้าทำงานทั้งสองตัวนะคะ ตรง expansion valve ก็ยังไม่มีคราบรั่วซึมนะคะ เช็คกรองแอร์ของรถ Toyota Camry นะคะ สภาพกรองแอร์ก็ค่อนข้างอุดตันเลยนะคะ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ รถ Toyota Camry นะคะ
ฟังทางรายการนะเจ้า
วิทยุปกตินะคะ
เจ้า ยินดีเจ้า สวัสดีเจ้า คุณสุทธิรักษ์มันเป็นกรรมการวัดแล้วก็
ช่างทำการรื้อภายในนะคะ เพื่อที่จะนำตู้แอร์ออกมาเช็ครั่วนะคะช่างทำการรื้อภายในนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้ยกตัวคอนโซลออกมานะคะเดี๋ยวเราจะได้ยกตัวคอนโซลออกมานะคะ
เพื่อที่จะนำตู้แอร์ออกมาเช็ครั่วนะคะ ใช่ใช่ใช่
ออกมาแล้วนะคะ ตัวคอนโซลนะคะ เดี๋ยวช่างจะได้ถอดตู้แอร์ออกมาเช็ครั่วนะคะ นี่นะคะ สภาพตู้แอร์ของรถ Toyota Camry นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เช็ครั่วนะคะ
เช็ครั่วตู้แอร์ของรถ Toyota Camry นะคะ ตู้แอร์รั่วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่รั่วนะคะ ตู้แอร์รั่วชัดเจนนะคะ จะเป็นตรงนี้นะคะ ฟองอากาศขึ้นมานะคะ เซตอะไรของรถ Toyota Camry นะคะ หลักๆก็จะเป็นตัวตู้แอร์นะคะ ที่รั่วนะคะ ตัวนี้นะคะ ตู้แอร์ที่ของใหม่นะคะ ที่เราจัดลงให้ลูกค้าก็ใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่นะคะ ชุดตู้แอร์ก็มีตัว Expansion Valve นะคะ ตัว Expansion Valve นะคะ ก็แนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น โลนะคะ อะไหล่ที่ใช้ก็มาตรฐานเดนโซ่ค่ะ ก็จะมีกรองแอร์อีกชิ้นนะคะ ในตู้แอร์นะคะ ตู้ก็ตัวกรองแอร์นะคะ ก็ใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ แล้วก็มี ตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ตัวนี้ก็ใช้มาตรฐานเดนโซ่นะคะ แล้วก็ลูกยาง O-ring นะคะ ตามจุดที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่ แล้วก็มีตัวน้ำมันคอมนะคะ น้ำมันคอมคันนี้ก็ใช้เป็นของออยแปดนะคะ น้ำมันคอมนะคะ ก็ใช้เป็นออยแปดนะคะ มาตรฐานเดนโซ่นะคะ แล้วก็มีแว็กอากาศเติมน้ำยาแอร์ แล้วก็ค่าบริการนะคะ ทั้งหมดจะเป็นแปดรายการนะคะ รายการอะไรก็จะมีหกรายการนะคะ ตัวตู้แอร์นะคะ รับประกันกรณีรั่วซึมให้หกเดือนนะคะ ส่วนลูกยาง O-ring ตามจุดข้อต่อที่เราเปลี่ยนให้นะคะ ก็รับประกันกรณีรั่วซึมหนึ่งปีนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเซตอะไหล่ใหม่ของรถ Toyota Camry ค่ะ เช็ครั่วตู้แอร์ใหม่ของรถ Toyota Camry นะคะ ก่อนจะประกอบลงรถนะคะ ก็ต้องเช็ครั่วหรือว่า คิว ซี ให้แน่ใจนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวให้ช่างประกอบลงรถค่ะ
แผงแอร์ของรถ Toyota Camry นะคะ ออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดนะคะ สภาพตัวไส้กรองนะคะ ก็จะค่อนข้างดำนะคะ เปลือก blower ของรถ Toyota Camry นะคะ ล้างทำความสะอาดให้นะคะ รถ Toyota Camry นะคะ หลังจากที่เรายกตัวคอนโซลออกนะคะ เราก็จะดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้นะคะ รถ Toyota Camry นะคะ ประกอบตู้แอร์เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์เราก็ล้างทำความสะอาดให้นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวฟองน้ำนะคะ เพราะว่าตัวฟองน้ำเก่านะคะ หมดอายุการใช้งานนะคะ รถ Toyota Camry นะคะ หลังจากที่เราประกอบตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะยก ขึ้นมาประกอบบนรถกันต่อนะคะ
เข้าพร้อมกันนะ ตกไป